สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบซ้อนกันค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง กุหลาบซ้อนของเราวันนี้นะคะ สีละมุนมากๆเลย แล้วก็ข้างหลังสามารถใส่เหรียญได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ริบบิ้นที่เราใช้ก็คือ ริบบิ้นสีขาวเบอร์สองค่ะ จำนวนสี่เส้น ความยาวอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็ยังมี ริบบิ้นกากเพชรใสค่ะ สีชมพูอ่อน ขนาด แปด มิล จำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ แปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเอาริบบิ้นทั้งสองเส้นค่ะ มาพับเป็นดอกกุหลาบซ้อนกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำเอาริบบิ้น มาจับคู่กันแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่เล็กกว่าไว้ข้างหน้าแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวก็นำเอาทุกเส้นมาวางเรียงกันค่ะ พอเราเรียงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เอาสองด้านประกบกันแล้วแบ่งครึ่งค่ะ ทำในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสี่ค่ะ หยิบขึ้นมา สองคู่ ก็ต้องค่อยๆหยิบนะคะ หยิบให้ได้เป็นคู่ๆมา พอเราได้สองคู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเอา คู่ที่สองค่ะ คล้องคู่แรก ในลักษณะแบบนี้นะคะ หยิบคู่ที่สามค่ะ คู่ที่สามเราจะคล้องข้างล่างของเส้นที่สองนะคะ คู่ที่สองอะค่ะ ต่อไปค่ะ คู่ที่สี่ นำมาลอดช่องของคู่แรก จากนั้นก็กางริบบิ้นออกค่ะ หยิบริบบิ้นคู่ที่สามเข้ามาไว้ในคู่ที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ในขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำฐานแปดค่ะ เราจะหยิบคู่ข้างล่างค่ะ พาดเฉียงขึ้นมาทางขวามือบน แบบนี้นะคะ คู่ขวามือก็วางเฉียงขึ้นไป ซ้ายมือบนค่ะ คู่ข้างบนก็วางเฉียงลงมาซ้ายมือล่างค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนคู่ซ้ายมือ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ ซึ่งเป็นช่องข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ดึงเลยค่ะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็บีบโคนให้แน่นค่ะ เราก็จะได้ฐานแปดเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการหยิบริบบิ้น เดี๋ยวขอวางให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เราจะหยิบขึ้นมาคู่แรกนะคะ คือคู่นี้ หยิบคู่ที่สองทางขวามือค่ะ มาทับคู่แรกนะคะ แบบนี้เลย คู่ที่สามทับ คู่ที่สองค่ะ แล้วก็คู่ที่สี่ค่ะ ทับ คู่ที่สาม เราจะหยิบอยู่สี่คู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะวางคู่แรกซึ่งอยู่คู่ในสุดค่ะ วางลงไปเลย จากนั้นก็หยิบคู่ที่อยู่ที่ฐานข้างล่างนะคะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่ค่ะ จะได้สี่คู่เหมือนเดิม แล้วเราก็ปล่อยลงไปเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำอย่างนี้เวียนไปจนกว่าจะ เอ่อ ริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างจะหมดค่ะ เราก็จะหยิบคู่สุดท้ายขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วนะคะ จะมีอยู่สี่คู่ แต่เดี๋ยวเราจะปล่อยลงไปหนึ่งคู่ค่ะ คือเส้นนี้นะคะ ปล่อยลงไปเลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูข้างหลังกันค่ะ ข้างหลังของเราก็จะเป็นช่องๆแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง ดึงขึ้นมาสามช่องนะคะ จากนั้นก็ใช้ ริบบิ้นนะคะ คู่แรกซึ่งอยู่ข้างในสุดค่ะ ลอดช่องแรก แล้วก็ไปโผล่อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ คู่ที่สองนะคะ เข้าช่องแรกเหมือนกันค่ะ แล้วไปโผล่เอาช่องที่สอง คู่ที่สามนะคะ เข้าช่องแรกค่ะ แล้วก็ ไปออกในช่องที่สาม เราก็จะทำคล้ายๆกับลูกส้มค่ะ อันนี้ก็จะออกยากนิดนึงนะคะ ทีนี้ เราก็ค่อยๆขยุมขยุมเข้ามาค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ให้ได้เป็นทรงกลมแบบลูกส้มค่ะ พอได้เป็นทรงกลมแบบนี้แล้วนะคะ เราจะพลิกมาฝั่งนี้เพื่อทำการพาดริบบิ้นค่ะ อันนี้ขอเรียกเป็นเส้นดีกว่านะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไปซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็พาดริบบิ้นไปข้างหลังค่ะ เก็บไว้อย่างนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หยิบขึ้นมา แล้วก็ ข้ามสามค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสามเส้น ตอนนี้นะคะเราก็เหลือสามเส้นหรือสามคู่อยู่ข้างบนแล้วค่ะเราจะหยิบเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ จะลอดช่องนี้ซึ่งเป็นช่องถัดไปจากที่เราวางเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะเสียบเข้าไปเลยค่ะ บางทีทำเป็นคู่ๆอย่างนี้นะคะก็จะเสียบยากนิดนึงเพราะ เส้นหนึ่งไปแล้วอีกเส้นหนึ่งอาจจะติดอยู่แบบนี้ค่ะ มาติดอยู่ตรงนี้ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ดึงนะคะ ทีนี้คู่ที่สองหรือเส้นที่สองค่ะเราก็เข้าในช่องแรกแล้วเบี่ยงไปออกในช่องที่สองค่ะ เส้นที่สามนะคะเราก็เข้า ช่องแรกค่ะ แล้วก็เบี่ยงไปออกในช่องที่สาม จับคู่ให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะดูยุ่งยากนิดนึง นี่ค่ะออกแล้ว ทีนี้ให้สังเกตดูว่าริบบิ้นออกทุกช่องนะคะไม่ไปซ้อนกัน เราก็ดึงให้กระชับค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพลิกกลับมาฝั่งนี้ค่ะ ตอนพลิกกลับมาให้เราดึงให้กระชับอีกรอบ แล้วเราก็ใส่เหรียญค่ะตรงนี้เลย ดึงให้กระชับค่ะ เพื่อเตรียมที่จะทำกลีบของดอกกุหลาบค่ะ พอเราดึงกระชับสวยงามแล้วค่ะเราจะหยิบขึ้นมาหนึ่งคู่นะคะเส้นคู่นี้ เราจะบิด ไปทางซ้ายมือและบิดลงค่ะ ในลักษณะของการทำ ดอกกุหลาบบานนะคะ นี่นะคะ บิด ไปซ้ายมือแล้วคว่ำลงจากนั้นให้นับแนวของเขาค่ะ ริบบิ้นแนวอยู่ตรงนี้นะคะหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวเราจะ สอดเข้าไปในช่องที่สามค่ะ แล้วก็ ปลายของเขาก็ออกในช่องของเขาเลยค่ะ ดึงไว้อย่างนี้นะคะไม่ต้องดึงสุดค่ะ เพื่อสะดวกในการลอดช่องของเส้นถัดไป เหมือนเดิมค่ะ หยิบขึ้นมาและพลิกไปทางซ้ายมือ แล้วก็คว่ำริบบิ้นลงจากนั้นเราก็เอาปลายนะคะ สอดไปในช่องถัดไปค่ะ จะมองง่ายๆเลยค่ะช่องถัดไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงหน่อยๆแล้วก็จัดด้วยนะคะกลีบ นี่ค่ะ เส้นที่สาม เหมือนเดิมค่ะ อาจจะดู ยุ่งยากนิดนึงตรงที่เขาเป็นคู่กันค่ะ เขาก็จะมีโอกาสที่เขาจะบิดไปบิดมา เดี๋ยวเราก็จะต้อง บิดนี่นะคะ เขาจะบิดไปอย่างนี้ค่ะ เราต้องบิดกลับ ถ้าเกิดบิดกลับไม่ได้นะคะ ให้เราดึงเขาออกมา นี่ค่ะ บิดกลับมาได้ ให้ดึงออกมาทำใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ทีนี้ก็ครบทั้งแปดเส้นแล้วค่ะ อย่างทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่ามันเป็นคู่ค่ะ อาจจะทำได้ยากนิดนึง ทีนี้เราก็มาดึงค่ะทีละเส้นทีละเส้น ดึงไปแล้วก็จัดกลีบไปเรื่อยๆนะคะ เวลาดึงก็ดึงอย่างใจเย็นๆนะคะ อย่าดึงแรง ตอนแรกๆก็ให้ค่อยๆดึง แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆจัดค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องดึงจนสุดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำเป็นกุหลาบแย้มๆ นี่ค่ะ เราก็จะจัดในลักษณะให้มันบานๆหน่อยค่ะ แล้วก็พอมันบานๆหน่อยนะคะ ก็ใช้นิ้วโป้งซ้ายค่ะ กดตรงกลางนะคะ ให้เขาเป็นหลุมๆลงไป เขาก็จะบานแบบสวยเลยค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ พอเราจัดสวยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นข้างหลังค่ะ นี่นะคะ ดูแล้วคิดว่าสวยแล้ว แต่ยังไม่สวยอีก เดี๋ยวเราดึงอีกหน่อยนึงโอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะหันมาด้านนี้นะคะเพื่อเก็บริบบิ้นค่ะ เราก็สอดไปตามแนวเขาค่ะ แล้วก็ออกในช่องที่สาม แบบนี้เลยนะคะ เราจะทำไปทางซ้ายมือค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หันมาด้านนี้ค่ะ ด้านดอกนะคะ ถ้าจะให้บานออกไปให้เรากดลงไปอย่างนี้ค่ะ ดอกกุหลาบของเราก็จะบานแย้มออกไปอีก ทีนี้เราจะทำกลีบอีกชั้นหนึ่งนะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วพับริบบิ้นเข้าข้างในแบบนี้นะคะจากนั้นให้พับริบบิ้นเข้าข้างในอีกรอบหนึ่ง จากนั้นให้สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะสอดยากนิดนึงนะคะ เพราะเราจะสอดเข้าเส้นในสุดค่ะ แล้วก็ให้ไปออกในช่องที่สองด้วย นี่นะคะ เข้าไปแล้วบังคับให้ออกในช่องที่สองค่ะ ที่บังคับให้ออกช่องที่สองเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเก็บริบบิ้นด้านหลังให้สามารถเก็บเหรียญได้อะค่ะ อันนี้จะ ยากนิดนึงสำหรับเส้นคู่นะคะ ขนาดเส้นเดี่ยวก็ยากแล้ว เส้นคู่ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ค่ะ เราอาจจะต้องใช้อย่างเมื่อกี้เราใช้ ไม้จิ้มฟันนะคะ เพราะว่าเราไม่มีแหนบค่ะ เหมือนเดิมนะคะ บิดริบบิ้นเข้าข้างในและเข้าข้างในอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ ใช้ตัวนี้เป็นตัวนำทาง ขนาดมีตัวนำทางนะคะ ก็ยัง ยากอยู่เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ต้องทำ ใจเย็นๆมากๆเลยนะคะ กว่าจะออกทีละกีบทีละกีบนะคะ ก็จะยุ่งยากนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้งแปดกลีบ ทำแบบใจเย็นๆค่ะ เราก็ทำครบในกลีบที่แปดแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ สวยมากเลย ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บข้างหลังกันแล้วนะคะ หันมาด้านหลังค่ะ เราจะเก็บแบบใส่เหรียญนะคะ นี่ค่ะ หงายริบบิ้นค่ะ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็สอดเก็บช่องข้างบนค่ะ ปลายของริบบิ้นก็จะไปออกใน ช่องนี้นะคะ มันก็อาจจะทำยากนิดนึง ถ้าเกิดเส้นเป็นแบบนี้เราก็จะตัดค่ะ ตัดให้สั้นลงเพื่อสะดวกในการเก็บ ซึ่งง่ายกว่าเส้นยาว นี่นะคะ เก็บแบบนี้ค่ะ หงายขึ้นมา แล้วก็ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บีบบีบ บีบบีบตรงมุมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ บีบตรงนี้ จะง่ายกว่าที่เราจะใช้เส้นยาวๆค่ะ เพราะเส้นยาวๆบางครั้งนะคะ เขาจะทะลุยาก ถ้ายิ่งเป็นสองเส้นคู่แบบนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้งแปดเส้น ทีนี้เราก็ทำครบแล้วนะคะ เราก็ดูความสวยงาม เส้นนี้ที่มันโผล่มาเราก็ตัดทิ้งค่ะ ก็จะเก็บเรียบร้อยแล้ว หันหน้ามาด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบซ้อนของเรา สวยมากเลย แล้วก็สีละมุนมากๆเลยนะคะ